สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับติติ Bravo และมุมมองน้ำมันประจำวันพฤหัสที่ 14 ธันวาคมนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เนาะมีการ roll over เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีแผนยังไงต่อกันดีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ จากที่ให้มุมมองไว้สัปดาห์ที่แล้วเนาะติจะให้ไว้มี time frame ของโซนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ที่เขาขึ้นมาใช้นะก็จะมีของ supply zone 4 ชั่วโมงตรงนี้แหละนะครับ ทุกคนแล้วก็ปรับตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ตรงนี้นะยังไม่ได้มีสัญญาณที่เราจะใช้ confirm ที่ชัดเจนมากนักเนาะแต่ก็มีสัญญาณการเกิด Classic Divergence แหละ มาแตะขอบโซนแล้วก็ปรับตัวทิ้งลงไปเลยนะครับในชุดนี้เนาะถ้าใครได้ของมาก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้มาเนาะและทีนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อในวันนี้นะครับจะมีมุมมองยังไงกันดี มาเริ่มกันที่ในมุมมองของภาพ Day กันก่อนเลยแล้วกันเนาะในภาพ Day นะครับก็ยังคงสังเกตเห็นว่ายังทำ low ทำ high ที่ปรับตัวต่ำลงเรื่อยๆเนาะทั้งที่ชุดล่าสุดตรงนี้นะครับนี่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าราคาก็ทำ low ทำ high ที่ต่ำลงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตรงจุดนี้ครับจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการเกิดสัญญาณนะครับ bullish classic divergence นั่นเองเนาะในชุดนี้นะครับนี่เราจะสังเกตเห็นว่าราคาปรับตัวต่ำลงนะครับและ RSI นะครับปรับตัวยกสูงขึ้นในลักษณะนี้เนาะก็จะมีสัญญาณของการเกิด classic di ขึ้นนั่นเองเนาะทำให้วันนี้ครับเราต้องมีความระมัดระวังนะครับในการที่จะเข้าเทรดนั่นเองนะครับหลังจากที่มี roll over ไปเนาะเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอราคานะครับปรับฐานกันนิดนึงเนาะเพื่อที่เราจะได้มีโครงสร้างที่ชัดเจนมากขึ้นในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับติจะให้มุมมองอยู่ว่ามุมมองที่เราจะรอนะครับ เดี๋ยวขอลบตรงชุดของกรอบ QM นี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ราคาตรงนี้เนาะแล้วจุด buy ตรงนี้ที่เรารอเป็น pattern ของในรูปแบบของ QM เนาะอาจจะเป็น time frame ที่เล็กลงนะครับเขาก็ได้มีการปรับตัวลงมานะทำ classic di แล้วก็ส่งตัวขึ้นไปนะครับในชุดนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ก่อน ตรงจุดนี้นะครับ จุดแรกที่จะให้นะครับ ถ้าในภาพของ day นะครับภาพของ day จุดแรกที่จะให้ก็คือจะมีกรอบราคาเดิมนี่แหละก็คือที่ 76.51 เนาะจนถึง 79.58 นั่นเองนะครับ เป็นกรอบ supply zone ที่เราจะรอพิจารณาในการเทรด sell ลงมานั่นเองนะครับ โดยชุดนี้ครับถ้าราคาปรับตัวขึ้นมาเนาะปรับตัวขึ้นมาในลักษณะนี้ขึ้นมาเลยนะ ถ้าสมมติว่าราคาขึ้นมาจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงชุดนี้ครับเราจะต้องรอสัญญาณในการ confirm ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะรอในรูปแบบของ Classic Divergence นะครับ แต่ถ้าใครเอาชัวร์นะครับ ให้รอในรูปแบบของ Pattern QM sell ลงมานั่นเองนะครับ เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับมีสัญญาณ Classic Di ปรับตัวส่งขึ้นไปนั่นเองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Demand Zone ของ Week เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นชุดของการที่ราคานะครับมีแรงส่งปรับตัวขึ้นไปเนาะในชุดนี้นะครับทำให้มีโอกาสที่โซนตรงนี้อาจจะทะลุได้นะครับ เราต้องรอสัญญาณ confirm ด้วยเนาะและทีนี้ครับจุดถัดไปมาดูกันที่ 4 ชั่วโมงกันต่อนะครับ 4 ชั่วโมงจุดแรกนะครับที่จะรอก็คือจุดแรกที่จะรอนะครับ เดี๋ยวขอวัด target ของโครงสร้างนิดนึงนะครับ ในภาพของ 4 ชั่วโมงตรงนี้เนาะจุดแรกที่จะรอนะครับ จะมีอยู่ตรงชุดแรกเนาะที่ราคามาติดเมื่อที่ตอนที่เราทิ้งไว้ให้นะก็คือ 72 นะครับราคาที่ 72 จนถึงกรอบราคา 72.65 นั่นเองนะ กรอบนี้นะครับในชุดแรกนะครับ แล้วก็กรอบถัดไปนะครับ ที่จะรอก็คือจะอยู่ในชุดของข้างบนนี้นะครับ ชุดบนนี้เลยเนาะก็คือจะใกล้ๆกับชุดของกรอบของ day เลยนะครับ เป็น supply zone นี้เนาะ จะเป็นกรอบ supply zone ชุดนี้แหละที่เราจะรอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือใกล้ๆของชุด day นะ แล้วถ้าเราดูในมุมมองของภาพที่กว้างขึ้นนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตรงชุดนี้ครับ ถ้าเราลากจากสวิงนี้ลงมาถึงสวิงนี้นะครับ เราจะได้ pattern หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า QM ของเรานั่นเองเนาะ ชุดนี้นะครับ จะมองเป็นภาพใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันก็จะมีกรอบ QM นะครับที่จะอยู่แถวๆนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ นี่ขอเป็นกรอบสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะรอนะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับไม่ปลอดภัยมากนักนะครับ ที่จะเข้าเทรดด้วย QM เนาะเดี๋ยวจะรอที่จุดของ supply มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอลบทิ้งไปก่อน เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปเนาะมีสัญญาณของการเกิด bullish classic divergence นะครับที่มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าในมุมมองของภาพ sell เนาะเราจะรออยู่ข้างบนนี้แหละ ก็จะให้ไว้ที่กรอบราคาของภาพใหญ่เลยดีกว่าเนาะก็คือเป็นภาพของ day ที่ให้ไว้ในตอนต้นเนาะและทีนี้ในจุดนี้นะครับที่ราคาได้ขึ้นมาทดสอบแล้วเนาะในจุดนี้นะครับไม่ปลอดภัยแล้วนะครับที่จะใช้ในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะใช้เนาะเราจะมีจุดที่ใกล้มากกว่านั้นนะครับก็คือณปัจจุบันนี้นะเราจะเห็นอยู่อีกที่หนึ่งนะครับก็คือว่าราคาตรงชุดนี้เนาะจะสังเกตเห็นว่าราคาทำสวิงแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับตัวทิ้งลงมาโดยการที่ตรงชุดนี้นะครับจะมี pattern QM ของเรานะครับที่เราสามารถพิจารณาได้เช่นเดียวกันนะครับแต่การเทรดด้วย QM ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยมากนักแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเนาะเนี่ยมี classic di ส่งขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกัน จะอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าพอหลังจากที่ราคา roll over นะครับตรงชุดนี้เนาะเราจะสังเกตเห็นว่าราคามาแตะที่ 61.8 แล้วก็ปรับตัวทิ้งลงไปเลยนะครับตรงชุดนี้ก็มีโอกาสที่เป็นจุดนัยสำคัญของเราเช่นเดียวกันเนาะขอลบตรงนี้ไปก่อนนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะครับ1จุดเนาะทำให้จากจุดตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้เข้าเทรดตรงนี้เนาะราคาถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวทิ้งลงไปจริงๆนะครับสิ่งที่เราจะรอนะครับเดี๋ยวจะรอให้เกิดภาพนี้ครับให้ราคาปรับตัวทิ้งทะลุ demand zone ตรงนี้เนาะทิ้งไปก่อนนะครับและได้ทำเป็น supply zone ใหม่ให้เราเนาะแล้วเราค่อยหาจังหวะในการเทรด sell ลงไปนั่นเองนะครับในชุดนี้แทนเนาะจะรอเป็นภาพนี้แล้วกันนะครับตรงจุด QM นี้ไม่ได้ปลอดภัยเนาะเพราะว่าเพิ่ง roll over มาด้วยนะครับอาจจะต้องมีการรอปรับฐานอยู่เพราะฉะนั้นนะฮะแล้วก็วันนี้นะเขาอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก็ได้หรือถ้าเขาปรับตัวทิ้งลงให้เราเลยเนี่ยเราค่อยหาจังหวะที่จะเทรด sell ลงไปต่อแทนนั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าตราบใดที่ยังมีการเกิดสัญญาณ classic di แบบนี้เนาะมันจะไม่ปลอดภัยมากนักนะครับที่เราจะใช้เข้าเทรดเนาะและจะมีอีกมุมมองหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าราคานะครับปรับตัวลงจากชุดนี้ลงไปเลยเนาะเราจะรอภาพนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าอีกมุมมองหนึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าราคาปรับตัวขึ้นไปแบบนี้เนาะทะลุ supply zone supply zone 4ชั่วโมงตัวนี้ขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ pattern QM buy ขึ้นไปนั่นเองเนาะเราค่อยหาจังหวะที่จะเทรด buy ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปรอ confirm ในชุดข้างบนนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับในวันนี้เนาะส่วนตัวนะครับจะรอให้เกิดความชัดเจน ก่อนนะครับ หรือมีโครงสร้างให้เราได้เข้าเทรดก่อนแล้วกันเนาะในภาพที่เล็กลงกว่านี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่ายังค่อนข้างติดอยู่ใน Supply Zone Day นะครับ แล้วก็ Demand Day แล้วก็ Demand ของ Week เช่นเดียวกันนะครับ ในชุดนี้เนาะเราจะรอกันประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับ ในการที่เราจะพิจารณาในการเข้าเทรดเนาะทุกคนประมาณนี้แล้วกันครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ Bravo Trade Academy เราไว้ด้วยแล้วกันเนาะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับ ที่จะส่งต่อให้กับพี่ๆทุกคนนะครับ ได้มาเรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ